วิเคราะห์ทีเด็ดบอลเต็งทีเด็ดบอลสเต็ป3ประจำวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 ถ้าใครอยากเจี๊ยบมากกว่าเจ๊งกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามชมช่องป๋าเจมส์บอลเพลิงไว้นะฮะ จะได้ไม่พลาดของดีทุกๆวันครับ ต้องขอแสดงความเสียใจสำหรับใครที่ตามหน้าแอปป๋าเจมส์นะฮะเมื่อวานตายไปคู่หนึ่งครับ แต่เข้า2คู่นะฮะก็ยังถือว่าบวกกันอยู่ครับ เนี่ยฮะคู่ปารีสเมื่อวานป๋าเจมส์ให้ตอบปอ-5ไปกินเต็มครับส่วน TPS ตูกู้ครับให้อยู่ต่อครึ่งครบลูกกินเต็มครับให้อยู่สูง3ลูกครึ่งควบ4กินเต็มครับยิงไป 5-6 ลูกนุ่นแล้วก็ ต้องขออภัยสำหรับคู่คาพาครับ อย่างที่ป๋าเจมส์บอกครับเมื่อวานให้ไปสูง3ลูกควบฮะยิงกันแค่ 1-1 บอกว่าตอนให้ไป3ลูกควบ-10ฮะสูงแต่ว่าก่อนเตะจริงโอ้โหไหลไป3ลูกควบ-5น้ำล้นๆเลยถ้าป๋าเจมส์จำไม่ผิดนะ แล้วก็บอลต่อเมื่อวาน ป๋าเจมส์บอกว่าใครชอบต่อก็อยู่ต่อฮะแต่ว่าพอเช็คราคาถ้าใครเช็คราคาก็น่าจะไม่อยากอยู่ต่อเพราะราคาไหลลงเยอะฮะน้ำนี่โอ้โหไหลก็ ไหลไป 20-30 ตังค์อ่ะน่าเกลียดมาก แต่ถ้าเกิดป๋าเจมส์ให้แล้วเกิดก่อนเตะจริงสัก 2-3 ชั่วโมงใครว่างเช็คราคาดูถ้าไปแนวทางเดียวกันกระโดดใส่ได้ครับแต่อย่างคู่คาพาโอ้โหมันไม่ได้ น้ำไหลไม่ได้ไปทิศทางเดียวกันนะฮะเพราะป๋าเจมส์อัดคลิปประมาณ30ชั่วโมง30กว่าชั่วโมงก่อนเตะจริงนะครับ ก็เช็คราคาครับใครว่างใครไม่ว่างก็ แล้วแต่สะดวกเลยครับ แต่ส่วนใครที่อยู่ในไลน์กลุ่ม VIP ครับนอกจากป๋าเจมส์แล้วก็มีเซียนรายอื่น คอยเสิร์ฟวิเคราะห์ทีเด็ดมาให้กันทุกวันฮะแล้วก็บวกกันประจำทุกวันครับเช่นเคยฮะ ทักทายป๋าเจมมาได้ที่ LINE @jm88 หรือกดลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์มาได้เช่นกันครับ รับรองว่าไม่ทำให้ผิดหวังฮะ แล้วก็ นอกจากใน YouTube ว่าป๋าเจมในไลน์กลุ่ม VIP ในไลน์ส่วนตัวก็มีของฟรีแจกกันให้ครับทักทายมาได้ฮะ เรามาดู วันนี้กันครับว่ามีคู่ไหนกันบ้างนะฮะ โอเค ก็ขอเปลี่ยนแป๊บหนึ่งครับ โอเควันนี้ครับคู่แรกครับทรินิตี้กับโคฟครับเตะกันตี 1:45ฮะคู่ที่2อากาสกับลาปิดบูคาเรสครับเตะกันตี 1:30ครับ แล้วก็โบฮีเมียนเตะกันตอนตี 1:45เจอกาเวครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เรามา พบสถิติของเขาทั้งคู่กันครับวันนี้อาจจะขอไปเร็วหน่อยฮะเมื่อกี้ป๋าเจมส์อัดไปรอบหนึ่งแต่ไมโครโฟนพังครับอันนี้ต้องมาใช้ ไมค์ของเครื่องฮะ ป๋าเจมส์มาค่อนข้างง่วงแล้วด้วยอ่ะ คู่แรกครับพบกันมาทั้งหมด10ครั้งล่าสุดนะฮะ ทรินิตี้ชนะไป2ครับเสมอ2และแพ้ไป6ต้องบอกว่าโคฟค่อนข้างเหนือกันเยอะครับ โดย2ครั้งล่าสุดครับโคฟเย่าเยือนชนะมาทั้งคู่ครับ 2-1 กับ 3-2 ครับ ส่วนก่อนหน้านั้นก็ ต้องบอกว่าสเปซสปามากไม่ใช่บอลในบ้านเลยดูดิทรินิตี้โคฟชนะนอกบ้านทรินิตี้กับโคฟชนะ ในบ้าน คือบอลสเปซสปาอย่างนี้แม่งโคตรยากอ่ะแต่วันนี้ที่ป๋าเจมเลือกคู่นี้มาเพราะราคามันค่อนข้างแปลกนิดนึงครับสำหรับป๋าเจมแปลกนะแต่สำหรับท่านอื่นไม่ทราบ แต่ประสบการณ์ป๋าเจมอ่านแล้วอ่านตัวเลขแล้วรู้สึก มันแปลกก็เลยเอามาซึ่งจริงๆคู่นี้ไม่น่าเล่นหรอก ที่เอามาหยิบยกก็คือจะเอามาให้ดูเฉยว่าราคามันแปลก จะลองดู ลองเช็คของสักหน่อย อ่ะทรินิตี้ครับ5นัดโดยรวมครับโอ้ใครเปลี่ยนปากกาป๋าเจมอีกแล้ว เอาชนะ1ครับเสมอ3แพ้1ต้องบอกว่าผลงานไม่ค่อยดีครับสำหรับเจ้าบ้านโดยนัดล่าสุดครับไปเยือน UC ดับลินเสมอกันมา1-1ฮะและเปิดบ้านแพ้ฟินฮาร์ฟมา1-0ครับ ทีนี้ การเล่นในบ้านของเขา5นัดล่าสุดครับค่อนข้างดีฮะชนะ3เสมอ1แพ้1ครับ โดยนัดล่าสุด แพ้ฟินฮาร์ฟ0-1แล้วก็เปิดบ้านเสมอเว็กซ์ฟอร์ดเยาวชน0-0แต่3นัดก่อนหน้านั้นเขาชนะในบ้านรวดเลยครับ ต้องบอกว่าในบ้านค่อนข้างดีฮะ แต่ทำไมป๋าเจมยังหยิบยกคู่นี้มา เฮ้ย ครับผิดนี่หน้าแตกโอ้ถ้าเกิดถูกนี่แม่งโคตรเท่เลยอ้าว5นัดล่าสุดครับโดยรวมชนะ3เสมอ1แพ้1ต้องบอกว่าผู้มาเยือนผลงานค่อนข้างดีเช่นกันฮะโดยนัดล่าสุดครับชนะแอตโลนไป2-1และไปเยือนดันดากแพ้มา1-0ครับต้องบอกว่าดันดากอยู่อันดับ1ฮะต้องบอกว่าไม่น่าเกลียดครับแพ้ number one แต่5นัดโดย การเล่นทีมเยือนของเขานั้น ไม่ต่างกันเลยฮะชนะ3เสมอ1แพ้1ครับ โดยนัดล่าสุดพูดไปแล้วแพ้ดันดาก 1-0 และไปเยือน UC ดับเบิลลินชนะมา3-0นะฮะ ต้องบอกว่าในการเล่นนอกบ้านของโค้ชค่อนข้างดีครับ ทีนี้เรามาดูตารางคะแนนของเขากันฮะ ทรินิตี้แข่ง 22 ฮะชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 8 ยิง 3-4 เสีย 22 คะแนนรวมอยู่ 33 ครับ ส่วนโค้ชลัมเบอร์ครับ แข่ง 22 ชนะ 14 เสมอ 3 แพ้ 5 ยิง 38 เสีย 20 ครับ แล้วก็คะแนนรวมอยู่ 45 รองจากดันดากอยู่ 4 แต้มนะฮะ ถ้าเกมนี้เขาชนะ ก็จะไล่ไปเหลือแค่ 1 แต้มนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดู ราคาน้ำกันบ้างครับว่าเป็นจังใด จังใดซิ ราคาครับมีราคาเดียวเลยฮะต่อปอ โคบต่อปอ-10ครับ เอามาดูตรงนี้ฮะ Trinity ครับในภาษาอังกฤษแปลว่าสนธิสัญญาครับ อันนี้แม่งก็มักง่ายเนาะ แม่งไม่ใช่ทับศัพท์เลย แม่งเอา Trinity มาแปลเป็นสนธิสัญญายูไนเต็ด เอาดิเอากับแม่ง <laughs> อ้าว คราวนี้ราคาสดครับไหลมาณวันนี้ครับจากปอ-10วิ่งมา เป็นปอขาวสำนักครับ แสดงว่า โผเมืองนอกเห็นว่าลัมเบอร์ค่อนข้างเหนือกว่าครับ แต่ก็ไม่โหแม่งบอลต่างกันสองอันดับ แล้วก็บอลแม่งไม่มีทิศทางไม่ใช่บอลเจ้าบ้านไม่ใช่บอลนอกบ้าน แม่งแพ้ชนะกันได้ทุกเกมเนี่ยคู่เนี้ย แต่ที่ป๋าเจมบอกราคามันแปลกหยิบยกมาเนี่ยดูดิ โค้ชแม่งยังตอบปอจริงๆแม่งถ้าเลทบอลแบบนี้นะบอลสเปะสปะแบบนี้นะ แม่ง ถึงโค้ชอันดับดีกว่าควรจะนะควรจะ ต่อแค่เสมอ เสมอ ไม่ก็-10อ่ะ แม่งควรจะเป็นอย่างเงี้ย แต่นี่แม่งโอ้โหแม่งจริงแล้วก็จริงๆนะอ่ะจริงๆมาตอบปอขาว โอ้โหเดี๋ยวเป็นปอ-5ยังหายากเลยนี่แม่งปอขาว โอเคถ้าพรุ่งนี้นะท่านผู้ชมถ้าเกิดมันไหลไปปอขาวนะราคาเนี้ย8ไหลไป ต่อปอแล้วได้9กว่านะ อันนี้น่าจะอยู่ทรินิตี้แต่ถ้ายังยืนอย่างนี้อยู่นะเชื่อว่าพรุ่งนี้ โค้ชขี้หมูขี้หมาไม่แพ้เอา เผลอๆมีเซอร์ไพรส์ถึงชนะ อันนี้แหละครับก็เพราะฉะนั้นป๋าเจมถึงหยิบคู่นี้มา แล้วก็จากการวิเคราะห์ครับป๋าเจมขอให้เน้นๆจัดหนักไปที่โค้ชครับราคาแบบนี้ อย่าลืมครับ อ่ะแต่เอาพูดนี้ให้จบก่อนต่อที่ปอขาวน้ำได้81ฮะ อย่าลืมพรุ่งนี้เช็คราคาครับถ้าอยู่แถวโซน8ไม่ถึง85นะ น่าอยู่โคบครับ ใครคิดเห็นยังไงกันบ้างครับชอบสนธิสัญญาอยู่ในเต็ดกด1นะฮะชอบทรินิตี้กด1อ่ะชอบโคบกด2หรือใครมี คอมเมนต์ที่เมื่อกี้ป๋าเจมพูดหรือคิดเหมือนกันพิมพ์ลงมาในคอมเมนต์ครับอยากรู้ฮะ หรือใครชอบทรินิตี้กด1กด2มา ครบกด2อ่ะเผื่อใครจะล่อไปการบ้านแล้วขึ้นรถพร้อมกันนะฮะ ส่วนใครไม่อยากพลาดของดีทีเด็ดครับ มากกว่า3คู่ที่ป๋าเจมทำไว้ให้3คู่นี้นะ ทักทายป๋าเจมมาได้ที่ LINE แอด JAM88 หรือกดลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์มาได้เช่นกันครับป๋าเจมมีให้มากกว่า3คู่นี้ฮะ หรือใครยังรู้สึกไม่พอใจอยากเข้ากลุ่ม VIP ฮะทักทายป๋าเจมา เดี๋ยวป๋าเจมจะดึงเข้ากลุ่ม VIP ให้ครับ ในกลุ่ม VIP มีเซียนหลายท่านครับ คอยวนเวียนมาให้ทีเด็ดกันทุกวันฮะบวกกันไปทุกวันตามสถิติ จะมากจะน้อยแล้วแต่วันครับ อย่าลืมฮะทักทายป๋าเจมมาได้ที่ LINE @jam88 ครับ นั่นก็คือสำหรับคู่ที่1ครับ ทีนี้เรามาดูคู่ที่2กันบ้างครับ อากาสครับ เปิดบ้านพบการมาเยือนของลาปิด อากาสเพิ่งขึ้นชั้นลีกสูงสุดมา แล้ววันนี้จะเป็นแมตช์แรกของเขาทั้งคู่นะฮะ โอเค10 นัดโดยรวมของไม่ได้ถึง10ดิคู่นี้พบกันมาทั้งหมดแค่7ครับ อากาสชนะไปเพียงแค่1เสมอ2ครับ และแพ้ไปถึง4ต้องบอกว่าสถิติของอากาสสู้ลาปิดไม่ได้ครับ โดยนัดล่าสุดเนี่ยก็ตั้งจากปี 2022 นะ ลาปิดบุกไปเยือนเสมอมา 1-1 แล้วก็ในเล่นในบ้านชนะ 2-1 เกมเดียวที่ ลาปิดแพ้อากาสก็ต้องบอกว่าในปี 2022 ฮะ บุกไปเปิดบ้านแพ้อากาสไป 1-2 ครับ ก็ตามนั้นแหละ เพราะว่าลาปิดอยู่ลีกสูงสุดมานานแล้วอ่ะ แล้วก็อังกัสขึ้นขึ้นลงลงแล้วปีนี้ได้ขึ้นมาแล้วครับ เรามาดูสถิติของอากาสกัน เอาเรา คงจะดูยากหน่อย เอางี้เอาพูดแค่โดยรวมแล้วก็ เอา10 นัดเลย 10 นัดครับ ของอากาสฮะ ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 ต้องบอกว่าค่อนข้างดีนะ ดูดิ ในบ้านชนะเยอะ อ่ะ เราลองดูในบ้านกัน ไหนเอา10 นัดเลย อ่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดาฮะ10 นัดในบ้านนะ ชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ไปเพียงแค่แมตช์เดียวครับ แล้วก็ทางคู่มาเยือนฮะ วันนี้ขอไปเร็วหน่อยนะ เมื่อกี้ป๋าเจมอัดไปครึ่งชั่วโมง โอ้โห ไมค์พังเฉย ใส่ต้องไปเสียตังค์ซื้อ อันนี้ใช้ไมค์คอมนะ เอ้า ไม่ให้10เอา5พอ 5 นัดครับ โดยรวม ลาปิดชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ต้องบอกว่าฟอร์มของลาปิดไม่ค่อยดีครับ ทีนี้เรามาดูการเล่นทีมเยือนของลาปิดนะฮะ ก็เช่นกันฮะ ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งครับ แพ้ยาก แล้วก็ชนะไม่ค่อยเยอะด้วย อ่ะ หนักไปทางเสมอเสมอ 3 เลยดูดิ โดยนัดล่าสุดในลีก ไม่ใช่ในลีก ในกระชับมิตรบอลสโมสรนะฮะ เสมอกันมา เสมอปอตโตริกา 2-2 ส่วนลีก ส่วน ตารางคะแนนไม่ต้องพูดถึงครับ อันนี้เป็นแมตช์แรกนะฮะ ทีนี้เรามาดูทิศทางของน้ำกันบ้างว่า เจ้า จะอยู่ฝั่งไหนนะฮะ ราคาเปิดมาที่ปอ ปอขาวครับ และวันนี้ครับราคาสดก็ยังอยู่ปอขาว แต่ราคาไหลลงมาค่อนข้างเยอะนะ อันนี้ดูดิอ่ะยกตัวอย่างให้ อันนี้88ตอนนี้ไหลมาเหลือ80แล้วขาวจั๊วะเลยขาวกลมพอดีเลย80ก็ไหลลงมาค่อนข้างเยอะครับ 78 กิกไม่จัด 78% ดีกว่าพูดอย่างนี้ 78 สตังค์นะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะครับ แต่วันนี้ป๋าเจมไม่เชื่อฮะป๋าเจมวันนี้ให้อากาสครับ เนื่องจากบอลคู่นี้เป็นบอล นัดแรกของลีกสูงสุดแล้วก็ อากาสฟอร์มค่อนข้างดีครับในบ้าน แล้วก็ลาปิดบูเคเลสครับอยู่ลีกสูงสุดมาตลอดก็จริงฮะแต่ว่าวันนี้ราคาแม่งเปิด อ่อนอ่ะอ่อนไว้หน่อย ถ้าเทียบกันแล้วลาปิดกับอากาสดูสถิติทิ้งกันเป็นทุ่งเลย แต่แม่งไม่แปลกหรอแม่งต่อแค่นี้เองอ่ะ จริงๆถ้ามันต่อครึ่งลูกนะ ครึ่งลูกขาว กับ ครึ่งครบลูก-5นะราคาส่วนใหญ่จะอยู่แบบนี้ถ้าเกิดมี2ชั้นถ้ามันต่อแบบนี้นะ ลาปิดบูเคเลสน่าเข้าแต่แม่งต่อบางแบบเนี้ยแต่เจมว่ามันแปลก เอาก็เลยวันนี้เอาบอลราคาแปลกมาหยิบยกให้คู่ที่แล้วก็ใช่ คู่เมื่อกี้ไอซ์แลนด์ใช่นะคู่นี้แม่งก็ยิ่งใช่เข้าไปอีก อ่ะอย่างเมื่อกี้คู่ อันดับ2ต่ออันดับ4ไปเยือนต่อแค่ปอขาวอันนี้แม่งบอลเพิ่งขึ้นชั้นมาต่อกับลาปิดบูเคเลสค่อนข้างทีมใหญ่พอสมควรในโรมาเนีย ปอขาวมันไม่แปลกเหรอ จริงๆคู่นี้มันต้องต่อหนัก วันนี้แม่งถึงต่อถึงภาษีจะดีและน่าอยู่ต่อ คิดเห็นยังไงกันฮะถ้าชอบการวิจารณ์ของป๋าเจมส์นะช่วยพิมพ์มาให้หน่อยฮะชอบอากาส กด3ครับ ชอบลาปิดบูเคเลสเหมือนป๋าเจมส์กด4ไม่ใช่ชอบอากาสเหมือนป๋าเจมส์กด3ชอบลาปิดบูเคเลสกด4ครับ ส่วนท่านใดที่ อยากได้คู่มากกว่านี้นะฮะหรือว่าอยากฟังเซียนท่านอื่นในไลน์กลุ่ม VIP ของป๋าเจมส์วิเคราะห์ทักทายป๋าเจมส์มาได้ที่ LINE @JAM ครับ หรือกดลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์มาได้เช่นกันนะฮะ ขอโทษครับวันนี้ขอไปไว้หน่อยเมื่อกี้สำหรับใครที่สคริปต์มาถึงตอนนี้เมื่อกี้ป๋าเจมส์อัดคลิปไป รอบหนึ่งละ ไม่พังโอ้โหหงุดหงิดเลยตอนนี้ต้องมานั่งทำใหม่ ป๋าเจมส์ง่วงแล้วขอไปไวหน่อยนะฮะอันนี้ก็คือสำหรับคู่ที่2ครับ ทีนี้เรามาดูคู่ที่3กันฮะ คู่ที่3ครับโบฮีเมียนเปิดบ้านพบการมาเยือนของกาเวคู่นี้เตะกันตอน 01:45 บ้านเราครับ โอเคมา10 นัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันมาฮะโบฮีเมียนชนะไปถึง5เสมอ3และแพ้2ต้องบอกว่าโบฮีเมียนเหนือกันเยอะครับ แต่ที่ โอ้ป๋าเจมส์ก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เคยเห็นเลยเป็นปกติเป็นบอลนอกในบ้าน แต่คู่นี้ครับ เป็นบอลนอกบ้านนะฮะ แม่งไปเยือนเป็นชนะมีเสมอกันอยู่ดิ เสมอกันแค่3เกมนอกนั้นนี่แม่งไปเยือนชนะหมด ในบ้านไม่มีแดงเลย เอากับมันดิ มันเป็นจังไดวะเนี่ย นี่ต้องเรียกกินเนสบุ๊กมาลงหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เอา5นัดโดยรวมของโบฮีเมียนครับชนะ2เสมอ2แพ้1ต้องบอกผลงานค่อนข้างลอยลาครับ เจอกลางตารางท้ายตารางเสมอกันมา2แมตช์ติดเลย เยือนเซนต์แพทริกเสมอ 0-0 เปิดบ้านแพ้สลิโก้อันนี้โคตรน่าเกลียดเลยดูดิสลิโก้แม่งต่อ แฮนดิแคปแม่งต่อลูกครึ่งเสมอในบ้านเฉย ลูกหนึ่งก็ยังดี เอาทีนี้ การเล่นในบ้านของเขาครับ ชนะ3เสมอ1แพ้1นะฮะ ก็เนี่ยดูดิโบฮีเมียนแพ้วอเตอร์ฟอร์ด เล่นในบ้าน แล้วก็เสมอท้ายตาราง แต่เจอทีมอย่างแชมป์ล็อกแม่งกดเขา 2-0 ตลกชิบหายชนะเดลี่ซิตี้ชนะเชลบอนคือ3ทีมเนี้ยแม่งคือทีม top four ของลีกไอร์แลนด์เชลบอนก็เนี่ยปีนี้ได้ไปเตะบอลยุโรปด้วยรอบคัดเลือกเมื่อวานก็น่าจะชนะไป 1-0 นะป่ะเจมจำไม่ผิดนะ แชมป์ล็อก อันดับ1ของลีกเดลี่ซิตี้ก็อยู่อันดับ1อันดับ2อันดับ3อยู่ทุกปีฮะ แต่เจอบอลท้ายตารางเจอบอลติงตอง แม่งให้เขา หวังว่าวันนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นนะ ป๋าเจมจะให้เกาเวฮะ เฉลยไปก่อนแล้วใครเวลาน้อยก็ข้ามไปเลยเดี๋ยวป๋าเจมไปสรุปให้ทีหลัง เกาเว5นัดโดยรวมครับชนะ1เสมอ2แพ้2ครับ โดยนัดล่าสุดครับไปเยือนด็อกเฮด้าแพ้มา 1-0 ครับแล้วก็เปิดบ้านเสมอเชลบอลมา1-1ครับ ส่วนการเล่นเกมเยือนของเกาเวนั้นต้องบอกว่าไม่ดีครับ5นัด ยังไม่ชนะใครฮะเสมอ2และแพ้3ครับ โดยนัดล่าสุดนั้นอย่างที่บอกไปแล้วเสมอด็อกแพ้ด็อกไฮด้า 1-0 แล้วก็ไปเยือนสลิโก้แพ้มา 2-1 ครับ ส่วนเจอทีมใหญ่ๆยันเสมอได้ฮะ 1-1 เสมอแชมป์ล็อกทีมใหญ่ๆ 0-0 เอาเดมันสลับขั้วกันตรงนี้นี่เองคู่นี้ ถึงว่าแม่งเล่นเป็นบอลนอกบ้าน เอา ทีนี้มาดูตารางคะแนนนะฮะ โบฮีเมียนครับอยู่อันดับ3แข่ง23ฮะ ชนะ12เสมอ2แพ้9คะแนน ยิงได้27ครับเสีย22คะแนนรวมอยู่ที่38ครับ ส่วนกาเวครับผู้มาเยือนแข่ง23ชนะ7เสมอ8แพ้8ยิง27เสีย27คะแนนอยู่ที่29นะครับ โบฮีเมียนจริงๆวันนี้ก็ต้องการแต้มนั่นแหละเพื่อไล่ แซงเดลิซิตี้ขึ้นไปเป็น41ขึ้นมาอยู่ที่2นะแล้วก็กาเวก็อาจจะต้องหนีหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะ เจมก็ไม่รู้ว่าระบบของไอร์แลนด์เป็นยังไงนะฮะ แต่เรามาดูคู่นี้กันดีกว่าครับว่าราคาน้ำจะเป็นยังไงนะฮะราคาเปิดมาที่ มีราคา1ลูกครับ กับราคาครึ่งครบลูกฮะ1ลูกน้ำจะอยู่ทาง กาเวนะฮะ ก็โบฮีเมียนต่อลูก-5แล้วก็ครึ่งครบลูกจะต่อที่ราคาขาวครับ ซึ่งณปัจจุบันครับราคานี้1ลูกไม่มีแล้วครับสำนักนี้อย่าไปดูครับชอบปล่อยราคาติงติงตองตองมา โอ้เลย อ่ะวันนี้ครับ โต๊ะโผเมืองนอกดึงราคา1ลูกออกแล้วฮะเป็นราคากลางอยู่ที่ครึ่งครบลูกน้ำจะอยู่ฝั่ง ทีมเหย้าครับนั่นก็คือเนี่ยได้8กว่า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 8หมดเลยครับต่ออยู่ที่ครึ่งครบลูกขาวนั่นเองฮะ เรามาดูราคาหน้างานว่าจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่านะฮะ โอเคเป็นอย่างที่นั้นบอกเลยโบฮีเมียนต่อราคากลางตอนนี้ เหลือที่ ครึ่งครบลูกขาวครับ น้ำได้85ครับ ส่วนอีกลูกหนึ่งนะฮะให้อีกคู่อีกราคาหนึ่งคือต่อ1ลูก-5น้ำอยู่ที่-85ครับ จากการวิเคราะห์ของป๋าเจมส์คาดว่าคู่นี้ครับโบฮีเมียนวันนี้จะเปิดบ้าน ถึงกับไม่ชนะก็เป็นไม่ได้ถ้าชนะชนะไม่ขาดฮะ ราคาก่อนหน้านี้ต่อมาลูกหนึ่งแล้วราคาปัจจุบันฮะเหลือมาอยู่แค่ราคาเนี้ย แล้วก็ยังกึกกึกกักกักต่อกึกกึกกักกักอ่ะวันเนี้ย จากสถิติอ่ะอันนี้ขอพูดสถิติอันมันอาจจะเป็นเรื่องขำๆหน่อยปกติป๋าเจไม่ค่อยเอาอิงเยอะเท่าไหร่แต่อันนี้เอามายกให้ขำๆคือคู่นี้มันเป็นบอลนอกบ้านอ่ะ วันนี้เผลอๆกาเวแม่งบุกไปชนะก็เป็นไปได้นะแต่ไม่ใช่หรอกหลักๆคือโบฮีเมียนชนะใครไม่ค่อยขาด แล้วยิ่งคู่นี้เวลาเจอกันเนี่ยชนะไม่ค่อยขาดเลย แล้วก็โบฮีเมียน drop มา2เกมแล้ว พอเจอไม่รู้ว่าพอเจอทีมอ่อนเลยเอาตัว สำรองลงหรือเปล่านี้ป๋าเจมไม่รู้ป๋าเจมไม่ได้ไปไม่รู้ลึกถึงตัวผู้เล่นนะป๋าเจมไม่ค่อยสนใจตรงนั้น ส่วนกาเวครับเจอทีมใหญ่เล่นดีครับ ค่อนข้างเหนียวฮะ เนี่ยเจอ อะไรนะเจออันดับหนึ่งอ่ะเจอ แชมป์ล็อก เสมอกัน 1-1 หรือ 0-0 เนี่ย แล้วเจออันดับ สองอะเมื่อกี้อันดับสองอันดับสามคือเสมอกันเฉย เอางี้ดีกว่า แล้วก็กาเวหลังๆนี้ฟอร์มค่อนข้างดีเล่นในบ้านเล่นนอกบ้านค่อนข้างดีเลยนะฮะ แพ้ยากเอาอย่างนี้ดีกว่า คือถ้าจะอุดกูอุดได้ บางทีเจอบอลเลทเดียวกันอาจจะต้องเปิดหน้าสู้ก็อาจจะทำให้เขาพลาดก็เป็นไปได้นะแต่วันนี้คู่นี้ครับป๋าเจมส์คาดว่าโบฮีเมียนไม่ชนะขาดครับถ้าชนะ แล้ว คิดว่าจะออกหน้าเสมอด้วยซ้ำครับเพราะฉะนั้นวันนี้ป๋าเจมส์ขอให้เน้นๆจัดหนักไปที่ กาเวครับ ไม่เอาโบฮีเมียนนะฮะอยู่รองครับ ที่1ลูก น้ำได้72นะฮะ คิดเห็นยังไงกันบ้างครับชอบโบฮีเมียนกด5ครับ ชอบกาเวกด6นะฮะ ส่วนท่านใดมีทีเด็ดอยากจะนำเสนอเพื่อนๆหรืออยากคุยกับใคร อยากจะอะไรยังไงพิมพ์ลงมาในคอมเมนต์ครับป๋าเจมจะรับฟังและขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ล่วงหน้านะฮะ อันนี้ก็คือคู่สุดท้ายแล้วป๋าเจมขอทิ้งท้ายนิดนึงครับใครที่เล่นอยู่ค่ายไหนแล้วมีปัญหา จ่ายช้าโอนเงินก็เติมเครดิตให้ช้า เดี๋ยวทักทายป๋าเจมมาได้ที่ LINE @JAM ครับเดี๋ยวป๋าเจมจะแนะนำที่ป๋าเจมเล่นส่วนตัวไว้ให้นะครับเวลาป๋าเจมถอนป๋าเจมถอนทุกวันแหละถอนโคตรเร็วอ่ะ ถ้าวันไหนป๋าเจมพลาดป๋าเจมเติมเงินไปก็ เครดิตขึ้นเร็วครับทักทายป๋าเจมมาได้ที่ LINE @JAM ครับ JAM88 ครับ หรือใครอ่านลายเท้าป๋าเจมไม่ออกนะฮะก็ มองตรงเขียวๆนี้ครับ ตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะ LINE @JAM88 หรือกดลิงก์หมุดมาได้เช่นกันครับ แล้วก็อย่าพลาดไลน์กลุ่ม VIP ป๋าเจมนะฮะ เห็นไหมครับว่าป๋าเจม 3-4 วันที่ผ่านมาป๋าเจม ให้สเต็ปแตกมา3วันติดนะฮะแล้วก็มีเมื่อวานเสีย ไม่ตายไปคู่หนึ่งดีกว่าอีก2คู่เข้า ทักทายป๋าเจมมาได้ฮะอันนี้คือแค่หน้าแอปนะใน LINE แอดป๋าเจมมีของฟรีให้อีกแล้วก็ในไลน์กลุ่ม VIP มีเซียนหลายท่านครับคอยเสิร์ฟ บางวันบางคนแม่นกว่าป๋าเจมอีกนะเซียนบางท่านอ่ะ นั่นก็คือทั้งหมดของ3คู่วันนี้ครับ3คู่3ลีกก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามชมช่องป๋าเจมบอลเพลิงไว้นะฮะจะได้ไม่พลาดของดีทีเด็ดทุกวันครับแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้ป๋าเจมในการทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกท่านฟังกันทุกวันครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีเฮงๆทุกท่านนะครับ